นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เตยาติโนสาธิกา นิจจังพละปรกมา ทุสันติทีรานิพานัง โยคะเขมังอนุตตรัน ติณ บัดนี้กราบขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์อัฐวาที เจ้าวาดวัดไผ่เลี้ยง เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาใน ศีลกถา เพื่อฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีของ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้เป็นพุทธเมธีผู้ใจดีทั้งหลาย ที่ได้พร้อมใจกัน ทำสัทธสัญญาว่า จะสมาทานรักษาศีลประพฤติปฏิบัติธรรมในทุกๆวันธรรมสวนะ ในช่วงแห่งฤดูเข้าพรรษาสามเดือนนี้ เพื่อเป็นการศึกษานำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในชีวิตของท่านทั้งหลายเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า เป็นปกติอุโบสถ เป็นวันพระใหญ่เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ จะได้แสดงสามัคคีอุโบสถ คือแสดงพระปาติโมกข์ชำระซึ่งองค์แห่งสิกขาบท ในปาติโมกข์ของพระภิกษุสงฆ์ด้วย และยังวันเว้นเป็นวันที่สามเณรจะได้สมาทานรักษาศีลสิบเช่นกัน แต่เนื่องจากว่าวัดเรานั้น ไม่มีสามเณรจึงไม่มีการสมาทาน ญาติโยมท่านทั้งหลายจะมีเกณฑ์บทเบื้องต้น วัตเตยาติโนสาธิกาเป็นต้นความว่า ท่านผู้ฉลาดเหล่านั้น หมั่นเจริญกรรมฐาน มีความเพียรมั่นอยู่ในศีลเป็นนิจ จะบรรลุพระนิพพานอันเป็นสภาวะที่สูงส่ง อิสระจากกิเลสเครื่องผูกมัด อย่างแท้จริง ท่านทั้งหลาย คำว่าท่านผู้ฉลาดนั้น หมายถึงว่า เป็นผู้ที่มีปกติเจริญกรรมฐานการเจริญกรรมฐานนั้น เป็นการเจริญสติ ให้ตั้งมั่นอยู่ในกาย เจริญสติตั้งมั่นอยู่ในจิต เจริญสติตั้งมั่นอยู่ในวาจา อันนี้เรียกว่าผู้เจริญกรรมฐาน เพราะผู้ที่เจริญกรรมฐานนี้เนี่ย เป็นผู้ที่มีอุปการะมากต่อการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคล หากว่าในทุกขณะ เป็นชีวิตเป็นการดำเนินชีวิตที่เป็นไปกับด้วยการเจริญกรรมฐานเนี่ย ญาติโยมท่านทั้งหลายจะทำสิ่งใด จะคิดในสิ่งใดๆหรือ จะพูดในสิ่งใดๆก็ย่อมจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น เพราะว่าเรามีสติทุกเมื่อเป็นผู้เจริญกรรมฐาน เพราะฉะนั้นคนที่เจริญกรรมฐานเนี่ยมันเป็นผู้ที่มีสติ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ จะเป็นกลางวันและกลางคืนท่านบอกว่า ผู้ที่มีสติทุกเมื่อเป็นผู้ตื่น เป็นผู้รู้และเป็นผู้เบิกบาน เพราะฉะนั้นในการทุกการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจนั้น ท่านบอกว่าจะพึงเจริญกรรมฐานโดยอาจว่าพึงมีสติในการทุกเมื่อ เมื่อมีสติแล้วบุคคลผู้นั้นย่อมจะเป็นผู้ชนะ อันบุคคลชนะได้โดยยากคือชนะกิเลส ชนะกิเลสในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าท่านทั้งหลาย จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่ชั้นโสดาบัน สกทาคา อนาคาและอรหัตผลเป็นต้น แต่การชนะกิเลสในที่นี้หมายถึงว่าเรามีสติ คุ้มครองมีสติรู้ตัว ในทุกการกระทำ เมื่อเรามีสติ แน่นอนว่า เราท่านทั้งหลายนั้นไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล กิเลสต่างๆนั้นย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ถึงอย่างนั้น หากว่าเราท่านทั้งหลายเจริญกรรมฐานเป็นผู้มีสตินั้น สติตัวนี้จะเป็นตัวกำกับ จะเป็นตัวที่ดูแล กิเลสที่มันเกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นสม่ำเสมอนั้น สติตัวนี้จะไปกำหนด จะไปรู้และไปกำจัดได้ และกำจัดได้ทันเวลา อันนี้เรียกว่าเราชนะ เหมือนกับว่า ไม่ชอบต้นใดต้นหนึ่งต้นหญ้าที่ญาติโยมท่านทั้งหลายไม่อยากจะให้ขึ้นเพราะขึ้นมาแล้วมันรก บริเวณรอบบ้าน ท่านทั้งหลายพึงเอาหิน หรือพึงเทปูนกำจัดหญ้าทั้งหลายเหล่านั้นไม่ให้เกิดขึ้น แต่ถึงว่าท่านทั้งหลายไม่สามารถจะเทปูน หรืออะไรบ้างแต่ท่านทั้งหลายสามารถเอาสิ่งที่มีความหนักพอสมควรไปทับไว้ หญ้าตัวนั้นก็ไม่สามารถงอกขึ้นมาได้ เช่นกัน กิเลสต่างๆนั้น มันมีโอกาสที่จะโผล่มาทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมหรือเป็นบรรพชิตนักบวชก็ตาม กิเลสนั้นมันโผล่มาทุกขณะอยู่แล้วพร้อมที่จะโผล่ขึ้นมาทุกขณะ หากว่าเรามีสติสติตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนก้อนหินเปรียบเสมือนของที่หนัก เมื่อบุคคล ไม่อยากให้กิเลสมันเกิดขึ้นเอาสติตัวนี้ไปครอบไว้กิเลสก็จะไม่สามารถจะงอกขึ้นมาได้ แต่กิเลสนั้นไม่ได้หมายความว่าหายไป กิเลสนั้นมันตั้งอยู่ข้างใน แต่ว่าเราสามารถพับได้เรียกว่าขันติระดับกลางๆเลยทีเดียว เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายอันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ผู้ฉลาด เรียกว่าเจริญกรรมฐานเป็นนิจ อีกประการหนึ่งเรียกว่าผู้ฉลาดนั้น หมายถึงว่าเป็นผู้มีความเพียรมั่นอยู่ในศีล นอกจากการเจริญกรรมฐานแล้ว พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า บุคคลที่ตั้งมั่นอยู่ในความเพียร ด้วยอำนาจแห่งการมีจิตใจผูกพันกับศีล ก็เป็นสภาวะที่ประเสริฐสำหรับชีวิตของอุบาสกอุบาสิกาหรือ สำหรับชีวิตของสัตว์โลก จริงอยู่ คำว่าศีลนั้นเป็นสภาวะปกติที่บุคคลพึงรักษาแล้ว จะนำมาซึ่งประโยชน์อันไพบูลย์ในสัมปรายภพด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนั้น ย่อมจะเป็นผลที่ให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นมหาศาลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จะพึงเป็นผู้ฝึก มั่นอยู่ในความเพียร รักษาทนุถนอมบำรุงดูแลศีลของท่านทั้งหลาย จะเป็นศีลห้าหรือองค์แห่งอุโบสถทั้งแปดประการก็ตาม ท่านทั้งหลายพึงทนุถนอม เหมือนกับบุคคลที่มีในตาข้างเดียว พึงทนุถนอมในตาลูกนั้น ไม่ให้กระทบกับสิ่งใดๆ อันจะเป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นของบุคคลผู้นั้น หรือเหมือนบุคคลที่มีลูกคนเดียวอันเป็นที่รัก ย่อมทนุถนอมดูแลให้ความรักให้ความอบอุ่น ดูแล ลูกคนนั้นอย่างดีอย่างเช่นไร การรักษาศีล ศีลนี้เป็นสมบัติอันประเสริฐ เป็นรัตนะที่มีอยู่อย่างแท้จริง และเป็นสมบัติที่สามารถยังชีวิตของท่านทั้งหลายให้เจริญในปัจจุบัน และเจริญในสัมปรายภพอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงตรัสว่าบุคคลผู้ฉลาดนั้นพึงหมั่นฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรักในศีล เป็นผู้ที่มีความร่าเริงเบิกบานในกิจกรรมอันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการรักษาศีลและรักศีลให้มากมากกว่าชีวิตของตน ท่านเปรียบเสมือนว่า บุคคลผู้รักษาศีลนั้นเหมือนนกชนิดหนึ่ง นกชนิดนี้ เป็นนกที่มีความรักในขนของตัวเอง หากว่าเดินเข้าไปในป่า และขนของตัวเองนั้นไปติดอยู่กับหนามที่อยู่ในป่า นกตัวนั้นไม่ดิ้นเพราะกลัวการหลุดไปแห่งขนของตน อดกลั้นอดทนอยู่อย่างนั้นจนสิ้นไปแห่งชีวิตเพราะความรักในขนของตน เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเปรียบเทียบว่า บุคคลหากจะทำความรักในศีลใส หากจะทำความรักความเบิกบานใจ ในศีลและพึงเทิดทูนศีลของตนนั้น ให้เหมือนกับนกไม่พึงทำลายศีลของตนเช่นนั้นการรักษาศีลนี้ พระบรมศาสดาทั้งที่ยังทรงไม่ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ทรงมีปกติรักษาองค์แห่งศีล เพราะศีลนี้เป็นบารมีธรรมที่สามารถทำให้บุคคลปกติคนนั้น ให้เจริญงอกงามไปบูรณ์ด้วยสมบัติทั้งหลายมีอายุวรรณะสุขะพละและยศถาบรรดาศักดิ์เป็นต้น ให้เจริญงอกงามทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างสมบูรณ์แบบนอกจากนั้น อานิสงส์ในการรักษาศีล ยังสามารถยังอุปนิสัยแห่งพระโพธิญาณ สามารถยังญาณคือพระพุทธญาณ ให้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเอกอัครบุคคลในโลก อย่างสมบูรณ์แบบด้วย เพราะฉะนั้นองค์แห่งศีลนี้ พระอริยบุคคลทั้งหลายจึงมีปกติสรรเสริญ และมีปกติรักษาศีลนี้ให้มีคุณค่ามากกว่าชีวิตของตนเอง นี่เป็นความรักและความเห็นคุณค่าของบุคคลที่เห็นประโยชน์เรียกว่าบุคคลผู้ฉลาดในความหมายที่พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ นอกจากนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ว่า เมื่อบุคคลผู้ฉลาดมีปกติเจริญกรรมฐานเป็นประจำมีปกติความรักในศีลรักษาศีลให้สมบูรณ์แบบในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดแล้วบุคคลผู้นั้นจะพึงถึงซึ่งพระนิพพาน อันเป็นที่สัตว์ทั้งหลายถึงได้โดยยาก บุคคลที่มีการเจริญกรรมฐานนี้ ถือว่าเป็นผู้ที่พยายามที่กำจัดกิเลสอยู่ตลอดเวลา พยายามหาช่องทางที่จะไม่ให้กิเลสนั้นเกิดขึ้น ส่วนศีลนั้น เปรียบเสมือนยา ฆ่าหญ้าจะถึงซึ่งความสิ้นไป เป็นการรักษาศีลนี้ท่านบอกว่าเพื่อกำจัดกิเลส เพื่อจะตัดรากเหง้าของกิเลสทิ้ง ท่าน ได้เปรียบเทียบไว้อย่างชัดเจนเพื่อเป็นการเจริญปัญญาบารมีของท่านทั้งหลายว่าการที่บุคคลจะทำทานนั้นพึงกำจัดความโลภ ส่วนบุคคลที่รักษาศีลนั้น รักษาไปเพื่อกำจัดความโกรธ ส่วนบุคคลที่เจริญจิตภาวนานั้น เป็นผู้เจริญไปเพื่อให้เกิดซึ่งปัญญา เพราะฉะนั้นการทำทานก็ดีการรักษาศีลก็ตาม เจริญสมาธิภาวนาก็ตามล้วนจะเป็นไปเพื่อการกำจัดกิเลสทั้งสิ้นคือ โลภะโทสะและโมหะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างกิจกรรมที่ท่านทั้งหลายทำแล้วนั้นเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งและท่านทั้งหลายชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทานไว้ว่า บุคคลผู้มีปกติตั้งมั่นเจริญกรรมฐานอย่างต่อเนื่อง มีปกติหมั่นฝึกฝนให้ตนเองนั้นตั้งอยู่ในศีล บุคคลผู้นั้นย่อมถึงซึ่งพระนิพพาน อันบุคคลถึงได้โดยยาก การกระทำทั้งสองอย่างคือการเจริญกรรมฐาน และการรักษาศีลนั้น เป็นประโยชน์และเป็นความหวังของบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ประสบทุกข์ จริงอยู่ท่านทั้งหลาย มนุษย์เรานั้นที่เกิดมาแล้ว จะเป็นคนจนคนปานกลางมีฐานะปานกลาง หรือเป็นคนที่มีฐานะสูงอีกทั้ง ยังร่วมไปถึงกำเนิดต่างๆกำเนิดที่เกิดเป็นมนุษย์ที่เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมและกำเนิดต่างๆที่มีชีวิตอยู่ ชีวิตทั้งนั้นล้วนตกอยู่ภายใต้แห่งความทุกข์ทั้งสิ้นมนุษย์เราเมื่อได้เกิดปัญญาเห็นความทุกข์แล้ว ย่อมแสวงหาหนทางแห่งความหลุดพ้นจากความทุกข์ อันเป็นสิ่งที่บีบคั้นให้สัตว์ทั้งหลายทุกข์ทรมานในสังสารวัฏไม่รู้จักจบสิ้น เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันวาน อาตมาได้สังเกตเห็นญาติโยม ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสอุทิศตนเสียสละเวลา ในวันหยุดวันเสาร์เข้าวัดปฏิบัติ ซึ่งอาตมาได้ไปเยี่ยมชมที่ วัดสังฆทาน เห็นญาติโยมมาฝึกปฏิบัติธรรมแล้ว หนึ่งในนั้นก็มีญาติโยมคนหนึ่งมาเล่าอาตมาฟัง ว่าพระคุณเจ้าดิฉันเป็นคนที่มีฐานะยากจน แต่ตอนนี้ลูกหลานก็ได้มีครอบมีครัวมีบ้านมีเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ดิฉันนั้น ก็ยังค้าขายอยู่ ที่จังหวัดสุรินทร์ แต่ดิฉันนั้นเป็นผู้ที่ชอบประพฤติปฏิบัติธรรม มีการเข้าปริวาสบ้าง เข้ากรรมฐาน ปฏิบัติถวายเป็นพระราชกุศลบ้างดิฉันก็ไปเป็นปกติ ถึงอย่างนั้น การปฏิบัติเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถให้ดิฉันนั้นเข้าถึงซึ่งความสุขภายในได้ แต่เมื่อมาปฏิบัติที่วัดสังฆทานนี้รู้สึกว่าใจสงบยิ่งขึ้นก็รู้สึกว่ามีการเจริญพัฒนาทางด้านจิตใจ และก็อยากจะบวชต่อเนื่องไปไม่อยากลาสิกขา อาตมาก็เลยให้กำลังใจว่าอาโยมเลือกที่จะปฏิบัติธรรมเป็นผู้สามารถเจริญปัญญาเห็นถูกมีสัมมาทิฏฐิยังชีวิตให้ประเสริฐได้แล้ว ก็สามารถประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องได้ ส่วนลูกหลานนั้นก็เป็นผู้ที่มีครอบครัวไปแล้ว เราก็ไม่ต้องเป็นห่วง นะสามารถยังชีวิตให้เป็นอุบาสิกาอุบาสกผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเช่นนี้ ได้และนั่นแหละเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง เพราะมนุษย์เราเกิดมา ไม่ได้เกิดมาสองคนถึงแม้จะเกิดมาสองคนก็ตามสามคนก็ตามสี่คนก็ตามห้าคนแปดคนก็ตามในคราวเดียวกัน แต่ว่าการเกิดมานั้นชีวิตต่างคนต่างมีชีวิตของตนเองไม่ได้อาศัยชีวิตของผู้อื่นพ่วงมาด้วย ถึงแม้จะมาเป็นคู่ แต่ชีวิตเป็นชีวิตโดดเดี่ยวเป็นชีวิตหนึ่งหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้น เราจริงอยู่มีลูกมีหลานมีครอบครัวมีเพื่อนมีมิตร มีครูบาอาจารย์ ที่เราคิดว่าเรามีนั้น ความเป็นจริงนั้นเป็นเรื่องสมมุติแต่เรื่องจริงคือชีวิตมีเพียงคนเดียวเท่านั้นเกิดมาคือเกิดมาคนเดียวเมื่อตายไปแล้วก็ตายไปคนเดียวไม่มีใครตายคู่กันได้ถึงตายคู่ก็ต่างคนต่างไป ไม่ได้เป็นชีวิตที่พ่วงกันได้เลย เพราะนั้น โยมอุบาสิกาที่มาเล่าอาตมาฟังนั้นก็บอกว่าไม่อยากโยมเลือกเส้นทางนี้แล้วก็ถือว่าโยมนั้นได้ทำชีวิตของตนให้สมบูรณ์แล้วเพราะถึงแม้โยมจะมีลูกก็ตาม ลูกกับชีวิตของโยมนั้นมันคนละชีวิตอยู่แล้วเพราะนั้นเมื่อเราส่งลูกให้มีเรือนมีบ้าน มีกิจการที่สามารถดำเนินชีวิตไปได้เราก็มาทำชีวิตตนเองให้เป็นมีที่พึ่งในทางพระพุทธศาสนา เมื่อเราทำได้ที่พึ่งนี้ก็จะเป็นอุปนิสัยส่งถึงลูกหลานและสามารถแนะนำลูกหลานให้เจริญในธรรมเจริญในบุญเจริญในกุศลได้ ท่านทั้งหลาย บุคคลผู้เข้าปฏิบัติธรรมทั้งสิ้น ตามที่อาตมาได้สังเกตที่วัดสังฆทานเมื่อวานนี้ ก็จะเห็นได้ว่า ทุกคนประสบทุกข์ ทุกคนมีภัยทุกคนเห็นทุกข์ทุกคนเห็นความลำบากเพราะครอบครัวนั้นการอยู่ครองเรือนการอยู่เป็นมนุษย์จะเป็นฆราวาส เป็นสภาพแห่งชีวิตที่หนัก มีภาระมาก มีความสับสนวุ่นวายในชีวิตที่จะต้องจัดการแก้ปัญหาหลายอย่าง ตั้งแต่เช้าจนค่ำถึงแม้ในเวลากลางคืนนอนหลับไปแล้วก็ตาม ความทุกข์นั้นยังจะไปรำคาญรบกวนในเวลาท่านทั้งหลายพักผ่อน เพราะนั้นความลำบากของฆราวาสหรือโดยรวมแล้ว การเกิดมาเป็นมนุษย์หรือการเกิดนั้นโดยรวมแล้วเป็นทุกข์หรือเราพูดโดยหลักการคือขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เมื่อเช้า ได้รับสื่อจากพระคุณเจ้ารูปหนึ่งที่ส่งมา มีคุณโยมบาสิกาท่านหนึ่ง ไปเรียนที่นิวซีแลนด์จบปริญญาเอกด็อกเตอร์ ฝ่ายฟิสิกส์ทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้เงินเดือนหลักแสน ทำงานได้ไม่นานก็มีครอบมีครัว ครอบครัวนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มมีความเป็นกันเองอยู่กันสบาย แต่ผู้หญิงโยมคนนี้เล่าว่าแต่ความอยู่ถึงแม้จะไม่มีปัญหาในครอบครัว ดูเหมือนจะเป็นชีวิตเรียบง่ายเป็นชีวิตที่ดูเหมือนว่าคนอื่นมองมาแล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขมีความเจริญ แต่โยมท่านนี้ได้เล่าว่า ความเป็นจริงนั้นภายนอกอาจจะดูเหมือนว่ามีความสุขแต่จิตใจดิฉันนั้นเหมือนว่าวุ่นวายยังไม่มีความสุขหาที่พึ่งยังไม่ได้อย่างแท้จริง เลยเข้าปฏิบัติธรรม ที่ปากช่องได้ระยะหนึ่ง ตามที่เพื่อนชักชวนไป สุดท้ายก็ได้เห็นแสงสว่างนิดหนึ่ง บัดนี้คุณโยมได้ลาออกจากงานแล้วที่ประเทศนิวซีแลนด์ กลับจิตกลับใจมาเรียนวิปัสสนากรรมฐานระดับปริญญาโทที่จังหวัดนครปฐม การศึกษา และการประพฤติปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานั้น เป็นทางแห่งความสุขอย่างสมบูรณ์แบบ ดิฉันนั้นผ่านมาแล้ว รถมีขับทุกอย่าง ตั้งแต่รถราคาถูกจนรถราคาแพง ปอร์เช่ก็ขับมาแล้วถึงอย่างนั้น ชีวิตยังไม่มีความสุขแต่ดิฉันชอบศึกษาในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเกิดมีความสุขเพราะนั้นมีผู้หญิงคนเดียวสองคนเท่านั้นและผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นที่มีเงินหลักแสน และจบถึงระดับปริญญาเอกทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ตัดสินใจที่จะมาเข้าศึกษาวิปัสสนากรรมฐานในหลักสูตรซึ่งเรียนไปแล้วสองอาทิตย์เพราะนั้นท่านทั้งหลาย ชีวิตก็มีความทุกข์แล้ว สิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบได้คือพระพุทธศาสนา พระญาติโยมท่านทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น จะพึงทำความเพียรว่าท่านทั้งหลายนั้น เป็นผู้ที่เดินทางมาถูกแล้วและจะพึงทำมองให้ทะลุมิติต่างๆจะยังชีวิตของตนนั้นให้สดใสมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าการที่ท่านทั้งหลายเลือกเดินในเส้นทางของพระพุทธศาสนา ตามคำสอนของพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นผู้ฉลาด เป็นผู้ที่สามารถยังชีวิตของตนเองนั้นให้เจริญยิ่งขึ้นไป จะเป็นชีวิตที่มีความสมบูรณ์ที่สุดจากชีวิตที่ผ่านมาอาจจะตกอยู่ภายใต้ความประมาทไม่เห็นแสงสว่าง ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมไม่มีโอกาสได้ได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วพระธรรมเกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลกแต่บัดนี้ท่านทั้งหลายได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าของเราได้เกิดขึ้นแล้วพระธรรมคำสอนของพระศาสดาพระองค์นั้น ได้มีแล้วให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาและฟังประพฤติปฏิบัติส่วนพระสงฆ์นั้นเป็นเนื้อนาบุญของท่านทั้งหลายได้เห็นและเป็นทัศนานุตริยา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อันท่านทั้งหลายถึงพร้อมแล้วท่านทั้งหลายพึงพอกพูนสิ่งเหล่านี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยความไม่ประมาทเมื่อท่านทั้งหลายไม่ประมาทแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าและพระอริยบุคคลทั้งหลาย นักปราชญ์ทั้งหลายท่านสรรเสริญว่าเป็นบุคคลผู้ฉลาดนอกจากนั้นเนื่องจากเราท่านทั้งหลายเมื่อฟังธรรมแล้ว เป็นผู้ที่เลือกสรรในการประพฤติปฏิบัติกรรมฐานตั้งมั่นอยู่ในศีล และเป็นสาเหตุที่ทำให้ถึงพระนิพพานเป็นพระบรมสุขอย่างสมบูรณ์แบบสมดังภาษิตที่ได้อัญเชิญมาพูดในบทเบื้องต้นว่า เยเตยาติโนสาติกานิจจังพละรักมา ทุสันติทีรานิพานังโยคะเขมังอนุตตรัง ท่านผู้ฉลาดเหล่านั้นหมั่นเจริญกรรมฐาน มีความเพียรมั่นอยู่ในศีลเป็นนิจบรรลุพระนิพพานอันเป็นสภาวะที่สูงส่ง อิสระจากกิเลสเครื่องผูกมัดต่างๆมีคำอธิบายดังอาตมาภาพได้บรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้ เทศนาวสานในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความฉลาดมีความหมั่นเพียรในการเจริญกรรมฐานและเป็นผู้ที่มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในส่วนของการรักษาศีลและสามารถยังชีวิตของตนให้บริสุทธิ์อันเป็นสาเหตุที่นำไปสู่พระนิพพานอันเป็นอมตะบรมสุข นอกจากนั้นให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวจงเป็นผู้เจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพระพุทธศาสนา เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทุกประการการแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สา
ธุ
พุทธสุโคติตา ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมสุธรรมตา ความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์อโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ อโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ อโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ สา ธุ สาธุ